นี่ก็จะมาทำการ <coughs> ตรวจโควิดอีกรอบนะครับผม
ตัวให้บ่อยแล้ว
หนึ่งขีดสองขีด positive ก็คือบวกถ้าขีดเดียวก็เป็น negative นะครับ ยี่ห้อจิก้าเดี๋ยวทำการแกะกัน แกะแล้วก็มาแย่จมูกแกะออกมานะครับนี่ ต่อไปยัดอันนี้ลงไปตัวนี้เป็นอันนี้อันนี้อะไรครับ
ใส่น้ำยา
เอาตรงที่ใส่น้ำยาใช่ไหมครับเออนี่ก็จะเป็น ตำแหน่งใส่น้ำยานี้จะเป็นน้ำยาแล้วก็ บีบเข้าไปนะครับ
ก็ตรวจยังครับ
บีบน้ำยาเข้าไป บีบน้ำยาเสร็จแล้วก็เป็นน้ำยาที่จะใช้ในการ ผสมกับตัวเชื้อโรคอันนี้ก็จะเป็น ตัวที่ทำให้น้ำยามันวิ่งนะครับตรวจสอบน้ำยาว่ามีปริมาณ สารเคมีเท่าไหร่
ไป
มันยังไปไม่ได้หรอกเพราะมันติดขนจมูกเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อืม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 โอ้โหอืมลึก โอ้
ทำไมแม่ของตะหลิวไม่ลึกอ่ะ
เออ ลึกมากเลยโอ้โหนี่แบบ
แม่
มันจะทะลุเข้าคอหอยเลยแย่เมื่อกี้เนี่ย ปล่อยไว้เท่ากี่นาที
สิบวิ
จากนั้นก็น้ำยามาที
อืม
น้ำตาแตกเลยตอนนี้นะ
อ๋อ แม่ใหญ่ให้ตะหลิวยังไม่เจ็บเลย
อืม
แม่ใหญ่ให้ตะหลิวไม่ลึกนะแต่ทำไมของพ่อลึกเลย
ไปเอามาไปก็เลยแม่จะแหย่ให้ไป
โอเค ตะหลิวแย่ซะแล้ว ถ่ายตะหลิวอยู่ไหนเนี่ย
ตรวจก่อนวันนี้วันเสาร์ใช่ไหม
เสา พ่อถ่ายให้ตะหลิวด้วยนะตะหลิวเขาจะตรวจ
ก็กำลังวิ่งเลยครับตอนนี้ กำลังวิ่งเลย อย่าไปจับมัน เดี๋ยวมันจะไม่วิ่ง
หยุดได้
โอ้
ต้นหลิว
ขึ้นมาหนึ่งขีดละเห็นขีดหนึ่งละ เออเอ้ย เออน่าจะขีดเดียวเนาะอย่างนี้
อืม โอ้ยจะเป็นอะไรต้นหลิว
ขีดเดียวนะครับโอ้
อืม
เดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งไว้ก่อน ก็คิวต้นหลิว ตรวจหาเชื้อ ลึกๆหน่อยมันยังอย่ามือเนี่ยอย่าไปจะไปจับมืออย่าไปจับ
อย่าจับ
มันเจ็บ
มันก็ต้องเจ็บแป๊บเดียว
เออ มันแสบมันไม่เจ็บมันแสบไปเฉยมันแสบไปเฉย
อย่า
มันแสบไปเฉย
มันเจ็บ
อีกอีกหน่อยมันยังไม่
อีกนิดนึง
อีกหน่อยหน่อยอีกหน่อย
อย่าขยับ
เอออย่าไปจับแหม
แม่ไปให้หาคุณหมอนะ
โอ้มัน
โอ้ย
ไม่ต้องถ่ายตามบน
ทั้งแย่ทั้งน้ำลายเนี่ยใส่กันเลย
น้ำตาแตกเลยอ่ะ มันเจ็บ
ขึ้นมาแล้วน่าจะ ของต้นเหลียวหนึ่งขีด
เจ็บจมูกอยู่เลย
ตรวจอีกสามคนนะครับ
แต่ทั้งครอบครัว
เย่ลึกๆเดี๋ยว
โอ้โหแม่แหย่เองแม่ไม่เจ็บหรอ
เอาอันนั้นไปไหนอะ
ยาก่อน
หลอดน้ำยาว่า
น้ำยาเนี่ยมันโอ้อันนี้น้ำยานี่ไม่ได้ทำให้แสบจมูก
ไม่ไม่ได้เฉียเข้าไป
แม่แหย่เองแม่ไม่เจ็บอ่ะ
แม่ไปส่องจมูก
น้ำตาเริ่มหายแล้ว
แม่ตรวจจันทร์กับเสาเลยนะนี่
แม่ตรวจทุกวันอ่ะ
เออ จันทร์กับเสาเลย
แต่ไอ้เนี่ยเป็นอันนี้ไง
ไม่เคยรู้สึกอารมณ์น้ำตาแตก
ทั้งจันทร์ทั้งเสาเลยแม่น่ะ
อันนี้ของแม่
เพิ่ง สักพักแม่ติดโควิด
ไม่มีหรอ
เมื่อเช้านี่สั่งขี้มูกไงมันอากาศมันเย็นโดนฝน
ขึ้นอยู่นี้ก็ประมาณหนึ่งขีด
ขึ้นเลยทำไมจางกว่าของต้นหลิวกับของพ่อวะ
เสียงแม่เป็นไรอ่ะ
วันนี้ก็ตรวจ พร้อมกัน
สามคน
สามคนนะครับสำหรับวันนี้
แม่นี่เป็นหมออยู่คนเดียวเลยหมอมือชาการหมอมือชาการแย่เข้าไปแล้วก็ออกมา
โอเค
แม่วิธีนี้ไปตรวจตัวเองทุก
เรียบร้อย